ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ก็นะครับมีดีเก้าเก้าแปดกรุ๊ปนะครับก็โดยทีมโคราชเมืองเมืองย่านะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพบปะสมาชิกนะครับ ผู้ที่รักในสุขภาพนะครับ ที่ได้ทานอาหารเสริมของบริษัทมีดีเก้าเก้าแปดกรุ๊ปนะครับ ที่นี่มาวันนี้ที่ปากช่องนะครับอำเภอปากช่องด้วยกันนะครับ ก็มาพบแพลตินัมนะครับที่ปากช่องอีกท่านหนึ่งนะครับท่านมีปัญหาสุขภาพอะไรนะครับ เดี๋ยวก็จะให้หมอนิดได้สัมภาษณ์นะครับ ทางครูอ้วนนะครับ ก็เริ่มได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ได้คบหากันมากับพี่อ้วนเนี่ยก็หลายสิบปีแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท มาหลายๆตัวด้วยกัน หลายๆบริษัทด้วยกันนะคะ จนกระทั่งถึงมีดีเก้าเก้าแปดนะคะ ทีนี้ในเรื่องของอาการต่างๆที่ท่านได้เป็นอะไรมาบ้าง เดี๋ยวก็จะให้ท่านได้เล่านะคะ ในอดีตที่ได้ใช้มา แล้วก็ในปัจจุบันที่ใช้นี้แล้วมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรบ้างค่ะ ก็ขอเรียนเชิญนะคะ พี่อัจจิมาเศรษฐสิงห์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าก่อนอื่นก็จะเล่าให้ฟังว่ามีอาการของโรคตับอักเสบ แล้วก็ไขมันในเลือดสูงแล้วก็
ไขมันเลือดสูง
กระดูกทับเส้น อ่าได้ ทานอาหารเสริมของบริษัทอื่นๆมามันก็ ทรงๆอยู่ไม่ดีขึ้นทักเท่าไหร่พอมาเจออาหารเสริมของบริษัทมีดี ก็ได้ทานไปก่อนก่อนที่จะทานอ่ะหน้าตาก็จะซีดเหลืองผอม ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวมีแรงแต่พอได้ทานอของบริษัทมีดีไปตัวสนเข็มแดง อาการก็จะดีขึ้นนอนหลับ ลึก และทานอาหารได้ดีขึ้นแล้วหน้าตาก็จะมีสีสันขึ้นจนเพื่อนฝูงทักถามว่าไปทานอะไรมาไปทำอะไรมาทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้บอกเขาว่าได้ทานอาหารเสริมตัวนี้ แล้วก็ ตัวดีท็อกตับ
ดีท็อกตับ
แล้วก็
สามดี ดีท็อกลำไส้
ดีท็อกลำไส้ ส่วนตัวดีท็อกลำไส้นี้ตอนแรกก็จะทาน ทุกวันแต่ปัจจุบันนี้ก็ทานเว้นวัน
วันเว้นวันเนาะ
ค่ะ
แต่สองตัวนี้จะทานทุกวัน
ทานทุกวัน
ตัวตัวนี้จะทาน ตอนเย็นก่อนนอนตัวนี้จะทานตอนเช้าก่อนอาหารเช้า ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้ สดชื่นขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นไป ทุกอย่างว่างั้นเถอะ และอาการของตับก็ดีขึ้น ก็ มีเท่านี้แหละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ